ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Creatures of Sonaria กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนะครับก็จะมาเล่นเจ้าตัว kendyll นะครับ เป็น Creature นะครับครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็เป็นสัตว์กินเนื้อ tier 5นะครับ ซึ่งเจ้า kendyll เนี่ยจะมีความคล้ายกันกับเจ้าจระเข้ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา ก็ส่วนเจ้า kendyll เนี่ยเป็นตัวเก่าที่อัปเดตมานานแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูว่าเจ้า kendyll เนี่ยจะเก่งพอๆกับเจ้า Creature ตัวใหม่หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยไป เจ้า kendyll นะครับก็จะไม่เหมือนเจ้าจระเข้ตัวใหม่ก็คือเขาจะคล้ายกับเจ้าทีเล็กเนาะยืนสองขาแล้วก็ขาหน้าเขาจะสั้นกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าจระเข้เนี่ยก็คือเขาจะเดินสี่ขาเลย ตอนนี้เราก็มาเกิดที่ jungle แถวนี้ก็นะอุ้ยใกล้ ที่โตไวพอดีเลย แล้วแถวนั้นก็มีเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนจะมีชื่อเจ้าจระเข้ตัวใหม่ด้วย ผมว่าเราเดินไปตรงที่ จุดโตไวดีกว่า แถวนั้นน่าจะมีพวกของกินเยอะนะครับ เฮ้ยเขามากัดเราแหละทุกคนสักหน่อย อุ้ยเขากัด200โอ้ตรงนู้นมีเจ้าจระเข้อยู่นะครับ ผมว่าเราอย่าเพิ่งไปซ่าดีกว่า รอเราโตก่อนดีกว่า ไปนอนรีเลือดกันยาวๆ เมื่อกี้โดนมาหนัก เขาร่างแรกเขาตี200นะเพื่อนๆ เราร่างแรกเราตี60 ขนาดแบบว่าเป็น tier 5เหมือนกันนั้นน่ะ แล้วเขาถึกมากเจ้าทีเล็ก ความคล่องตัวของร่างแรกก็จะเท่าๆกับเจ้าจระเข้ตัวใหม่เลยนะ แล้วก็มีหลอดออกซิเจนเหมือนกันเลย ผมว่า2ตัวนี้ความสามารถคล้ายๆกันนะครับ แต่เหมือนว่า โดดจะไม่สูงจะไม่ไวเท่าจระเข้นะครับ ความรู้สึกของผมนะ เหมือนจะแบบว่าช้ากว่า เราต้องไปหาเหยื่อตัวเล็กๆกินแล้วแหละ เราเริ่มที่จะหิวแล้วเพื่อนๆ เนี่ยมันเหมือนแบบว่าโดดขึ้นจากน้ำช้ามากเลยโอเคแวะกินอันนี้สักหนึ่งคำเพิ่ม stamina regen ถ้าเราไปตรงภูเขาไฟน่าจะ มีพวกเนื้อของ creature ให้กินอยู่ เข้า warp มามีอะไรไหม อ๋อเราเข้า warp มาใน swamp นะแถวนี้ไม่มีนะเพื่อนๆไปฝั่งนู้นดีกว่าเอ๊ะตรงนั้นเหมือนจะมีตัวอะไร โอ้มีตัวใหม่ด้วยตรงนั้นมีโทเค็นแหละเพื่อนๆ เฮ้ยตรงนั้นก็มี ซากเนื้อ แต่เราจะไปเก็บโทเค็นก่อน โทเค็นที่ผมเก็บเมื่อกี้ก็จะเป็นโทเค็นอีเวนต์นะเพื่อนๆ เฮ้ยอะไรอะ นี่ไงที่เขากัดเราเมื่อกี้ หนีไงกัดแล้วก็หนีเลย เขามีเพื่อนคอยช่วยนะเรา ไม่เสี่ยงดีกว่า เรากัดเขาแค่68เขากัดเรา200นอนรีเลือดสักครู่ไปรีเลือดเสร็จละไปหาอะไรกินดีกว่า ผมจะไปแอบ เอาเนื้อเขามากิน เพราะว่าจระเข้ตัวนี้สามารถเจ้า kendyll เนี่ยสามารถ หยิบเนื้อได้นะ โอเคกด Y เห็นไหมหยิบได้ก็เอาไปกินในน้ำเลยผมว่าเอาไปกินตรงจุดโตไวดีกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยแต่ก่อนจะไปเรากินก่อนโอเคแล้วก็เหลือ10เอ้ยเหลือ6เหลือ6เก็บไว้กินได้อยู่ เดี๋ยวเราเก็บไว้กิน <laughs> ดูท่าว่ายเขาดีเพื่อนๆเหมือนเลยเหมือนตัวเฮ่เลย <laughs> มันชอบว่ายน้ำอย่างเงี้ย เวลาจะอยู่ในน้ำอะถ้าเพื่อนๆเคยเห็น ใช่เลยอะ เฮ้ยเหมือนตรงนั้นจะมี โอ้ยจระเข้เขาจะเป็นมิตรกับเราไหมถ้าเขาคาบเราได้นี่เราตาย รับประกันเลยนั่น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  โอ้ยผมคิดไม่ผิดจริงเกือบแล้วไงล่ะ เกือบตุยเจ้าถิ่นว่ะเราเจอเจ้าถิ่นว่ะเพื่อนๆเขาโซนเขาโซนอุ้ยเนื้อเน่าแล้วอ่ะเหมือนจะมี2ตัวจระเข้ไว้เขาจะพุ่ง ไม่ได้กินเราหรอกนะ บอกเลยวิ่งให้ตายก็ตามเราไม่ทันหรอกนะหนีดีครับรออะไรแน่สงสัยจะหิวมากๆจะหิวมากๆ แต่ผมว่าเราน่าจะสู้ไม่ไหวอ่ะถ้าแบบว่าถึงจะโตเต็มวัยแล้วอ่ะนะผมว่าสู้ไม่ไหวแน่ๆเพราะว่าเขามี skill เพิ่ม damage นะครับ ที่กัดแล้วมันจะแรงขึ้นคือแบบตัวใหม่นี่โกงผมยอมรับเลยว่าโกงเนี่ยนอนซะหน่อยนี่นอนล่อเหยื่อเผื่อเหยื่อจะสนใจเขาเป็นเหยื่อหรือเราเป็นเหยื่อดีกว่านอนล่อเนี่ย <laughs> ดูเหมือนจะเป็นเราตรงนู้นเหมือนเขาจะตีกันแหละเราไปดูหน่อยไหมเผื่อเราได้เนื้อฟรีมากินถ้าผมลงไปผมคงไม่โดนงาบใช่ไหม มาแล้วไงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไป เขาเห็นเราเขาจะพุ่งมาเลยเมื่อกี้อุ้ยมีเนื้อมีเนื้อมีเนื้อ เฮ้ยติดติดติด มาแล้วไง ใครอยู่ก็อยู่จ้า ตามมาสิผมว่าผมจะไปขโมยเนื้อชิ้นนั้นเราทำได้เฮ้ยตรงนี้หลายตัวจัดในเวลาขโมยอุ้ยมีตัวเล็กของงามทีหนึ่ง อุ้ยเขาตามมา แต่เราเป็นตัวเล็กไงเรา stamina เยอะคาบหนีเลยเราได้เนื้อแล้ว อุ้ยตรงนั้นมี โบเรียวผมจำมันได้ตีแรงมากนี่ผมอยู่แถวๆนี้ดีกว่าอยู่เนินสูงๆไว้นี่จุดเดิมจุดเดิมเลยจุดเดิมเลยจุดนี้ วางแล้วก็กินเลย เอาให้อิ่มก่อนเนื้อจะเน่าไปรอเช้าเมื่อตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้วอะตอนนี้น่าจะมีน้ำนะ ตอนนี้เราก็อายุ32แล้วยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นร่างแรกอยู่ ร่างแรกเรายังทำอะไรมากไม่ได้นะเพื่อนๆรอน้องโตก่อนเราค่อยไป ออกล่าเหยื่อแต่ตอนนี้ผมเริ่มหิวน้ำละผมต้องไปหาน้ำกินเฮ้ยนี่ไงร่างสองพอดี เราสามารถคาบเหยื่อตัวเล็กเล็กกว่าเราได้แล้วนะขอกินน้ำหน่อยนะ เจ้า kendyll เนี่ยคาบเหยื่อได้นะแต่จะมี skill spike หรือเปล่า ผมจำได้ว่าไม่มี skill ที่เพิ่ม damage เวลากัด จะทำให้เรากัดแรงขึ้นเหมือนเจ้าจระเข้ตัวใหม่ต้องรอร่าง3ว่าจะมี skill ไหมเขายังไม่ไปกันอีกเหรอสองตัวเนี้ยคือแบบเจ้าถิ่นเลยว่างั้นมีเนื้ออีกแล้วอะ ขอคาบไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เราต้องคอยระแวงหลัง เดี๋ยวเขาแบบ พุ่งขึ้นมาเราไม่เห็น โอ้ยไอตัวนี้อีกแล้วเหมือนเขาจะค้างนะหรือเปล่าอุ้ยถ้าเขาค้างเราฆ่าเขาได้นะ <laughs> เขาไม่ค้างว่ะ เขาโดดลงไปแล้ว อะไรล่ะ อะไร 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 มาสิ จะเอาเหรอร่างสองแล้วนะ แน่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 ไอตัวเล็กนั่งพักสักหน่อยมาแล้วไอตัวเล็กมาเตรียมคาบเลย เฮ้ย สร้างความรำคาญ สร้างความรำคาญ ข้อหาสร้างความรำคาญเฮ้ยผมกดเลขหนึ่งไม่ได้อ่ะ อุ้ยเขาตี500ไม่ไหวไม่ไหว ลงน้ำด่วนทุกคน เร็ว ลงน้ำดิครับ ลงน้ำดิครับ เขาไม่มี skill ที่ทำให้เราติดเลือดไหลนะครับเพราะฉะนั้นผม ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เฮ้ยแต่เขามีไอตัวจิ๋วแต่ตัวจิ๋วทำอะไรเราไม่ได้เราก็นอนรีเลือดชิวๆเดี๋ยวเราเขาวิ่งตามมาเราคาบเขา มาสิ อยู่นี้ใครช่วยได้มาอย่างนี้เราเลือดรีเรื่อยๆไม่เป็นไรมาสิ สุดท้ายคงต้องถอย มาคนเดียวไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ นี่ <laughs> อ้าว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  อ้าวอ้าวแต่ละคนดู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  ตาย มาสิเขาจะปวดเรานั้นเพื่อน มาสิ มาสิเฮ้ยอุ้ยเก็บได้เมื่อกี้โหกดไม่ทัน เฮ้ยเขาเอาจระเข้มา ว่าแล้วมันล่อมันล่อ นี่ไงใครจะพิวเท่าเรา มาสิเดี๋ยวเราลงบ่อน้ำข้างหน้า เราเน้นหนีเขาก่อน ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะครับ คิดว่าเราไม่รู้เหรอ ลงเลยเน้นหนีก่อนตอนนี้เอาชีวิตรอดไปให้ไกลแถวนี้มี warp ไหม warp น่าจะอยู่ข้างหลัง มีคนตามเราอยู่ ไม่สนใจเขาทำอะไรเราไม่ได้ตอนนี้เราติดเลือดไหลอยู่เขาค้างแล้วเรานอนเลยตอนนี้มีบูมูลเราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เราน่าจะรีเลือดทันอยู่เพราะเขากัดเราเบามาในเวลาเลือดดีละเป็นตัวใหญ่โดนตัวเล็กป่วนต้องเป็นธรรมดา แต่เราสู้เขาได้ไม่เป็นไรชิวๆ ถ้าทางที่ดีถ้าตัวเล็กนี่ต้องซื้อ ไม่สิเขาเรียกอะไรต้องมี buff พวกติดพิษหรือว่า ทำให้เลือดออกจะโกงมากเลยจะเล่นกับเราได้ทั้งวันตอนนี้ มาสิ มาสิตอนนี้เราอายุ54แล้วเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปน้ำข้างหน้าดีกว่า เฮ้ยแต่น้ำข้างหน้าน่าจะมีคนอยู่ เฮ้ยคาบอะไรบ่า <laughs> อุ้ยตรงนี้มีแคปซูล เราไปเก็บก่อนดีกว่าถ้าเจอโทเค็นเราเก็บไว้ก็ดีนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ไปออกกำลังกายมาหิวเลย โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรอะผมสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเรากดพุ่งมันจะ grab ให้เหมือนจระเข้ตัวใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปกินน้ำก่อนตอนนี้เราหิวน้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปป่วนเขาที่เดิมดีกว่า ผมว่าเราต้องเจอเขาแน่ๆเพราะเขามากัน3คนเหมือนข้างหน้าจะมีตัวอะไรอยู่เมื่อกี้ผมเห็นหางอ๋อมีจระเข้เหมือนกันมา tag team กันอุ้ยอุ้ยเราร่าง3แล้วแล้วเราได้ trait เป็น Stamina Regen ตอนนี้ ถือว่าดีมาก ตั้ง 20% เดี๋ยวแวะกินเนื้อสักหน่อยเพิ่ม Stamina แล้วเราก็จะไปรูเดิมกันเพื่อนๆตอนนี้เราเป็นร่าง3แล้ว เราได้แค่ skill Grab มาอย่างเดียว แสดงว่าไม่มี skill Spike นะเพื่อนๆแสดงว่ารับประกันเลยว่าตัวใหม่โหดกว่า 100% การันตีเลย การันตีเลยว่าโหดกว่าแน่ๆตัวเท่ากันกินเนื้อเหมือนกันขนาดเท่ากัน semi เหมือนกัน แต่ไม่มี skill Spike มันเพิ่ม damage ได้เยอะนะ รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะป่วนเขามากๆเลยนะ ไปช่วยเขาก่อนเราเป็นคนดีไง นี่ไงแง้มไง มาช่วยครับ ผมมาช่วยครับ ผมมาช่วยครับ มาสิ เอ้ยมันมีหลายตัวจังอะ <laughs> มีกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยเรามาช่วยแล้ว ไอ้ตัวนี้มันกวน กัดมันเพื่อน เฮ้ยนี่ไงมี2ตัว ผมว่าแล้วว่ามี2ตัว เรามาช่วยแล้วเพื่อนเอามันเพื่อนอย่าหันหนีสิ <laughs> อย่าหนี อุตส่าห์ช่วย ไปฮิวในน้ำก่อนดีกว่าเราไปล้างบัฟออกก่อน แง้ม แง้ม แง้มตาย เนื้อฟรีไงมันคือตัวอะไรอะเพื่อนๆผมไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอะ <laughs> ไอตัวนี้มันแสบ มันล่อให้ผมกัดไอตัวนั้นตาย <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน เดี๋ยวว่ากันเลยนะ ฮีนก่อนไปฮีนก่อน ติดบัฟเยอะมาก เลือดลดเป็นอะไรเลย อุ้ยเราได้ไฟล์ artifact เอาไปลดราคา creature แต่ผมว่าเจ้าตัว kendyll เนี่ยมีข้อดีหนึ่งอย่างนะ ผมเห็นได้ชัดๆเลยก็คือ stamina เขาเยอะมาก หรือว่าผมได้ boost stamina วะ มันเลยเยอะ ไม่นะผมได้ boost stamina regen เนี่ยเวลาผมวิ่งหรือว่าเวลาผมแบบว่ากระโดดขึ้นน้ำอะคือมันลดน้อยมากๆเลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นเจ้าจระเข้ตัวใหม่เนี่ยคือ stamina คือแค่โดดก็หมดแล้ว แค่โดด2ทีนี่ก็โอ้โหเกือบมิดหลอดแล้วนะ เรื่อง stamina นี่ผมยกให้เจ้า kendyll เลย คือเอาตัวรอดน่าจะดีกว่า แต่ถ้าเรื่อง damage ผมว่ายกให้เจ้าจระเข้ตัวใหม่ดีกว่า ผมอยากได้ตัวนั้นอะ คือแบบร่างสามมันโหดไง ร่างแรกมันยังไม่เท่าไหร่ กัดเลย 1,000 ตาย ตาย <laughs> กัด 1,000 2ทีตาย โอ้ย มีจระเข้หลายตัว ไม่นะ ไอ้จระเข้2ตัวนั้น หนีก่อนเลย หนีก่อนเลย ไม่ยุ่งครับ ผมรู้ว่าผมสู้ไม่ได้ ผมก็ถอย <laughs> ไม่ยุ่งครับ ใครจะยุ่งก็ยุ่ง กินเลยเนื้อฟรี ตรงนู้นมีตัวอะไรอะ ผมเห็นแวบๆ ไอปลาบินเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ ปลาสีฟ้าไง เหมือนเขาจะสู้กับใครอยู่หรือเปล่า <laughs> ไอตัวจิ๋วแน่เลย เราจะไม่ยุ่งกับเขานะ ตรงนี้เนื้อเยอะมากเลย อุ้ย อันนั้นโทเค็นอะไรอ่ะ เอา หมดแล้ว โอ้โห ผมยังไม่ได้ทันดูเลยว่ามันโทเค็นอะไร ผมไม่เคยเห็น มันเป็นสีม่วงๆ เดี๋ยวแวะกินน้ำสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปคุกโคลน แล้วเราจะไปซ่ากันต่อ เดี๋ยวถ้าผมโตครบ100ดีไหม เราจะไปสู้กับเจ้าจระเข้ตัวใหม่ เอาให้มันรู้กันไปเลยว่า ใครคือเจ้าแห่งครึ่งบกครึ่งน้ำ <laughs> ถ้าเขาไม่รุมผมก่อนนะ <laughs> เพราะว่าเขามาด้วยกัน2ตัว เฮ้ย เขายังอยู่แหละ อยู่หรือเปล่า อยู่ ผมว่าต้องช่วยเขาหน่อยละ เหมือนจะโดนกัดกันอยู่ ผมไม่กล้า อยากได้แบบเดี่ยวๆอ่ะ เหมือนเขาจะอยากฆ่าเรามากเลยนะ เจ้าสองตัวเนี้ย เดี๋ยวรอแบบว่า เขาโดนก่อน เดี๋ยวเราจะไปแจม ไอ้มี่ตัวนี้มันแปลกๆ มันจะกระโดดกัดเรา โดนไป โดนไปหนึ่งดอก ไอ้พวกตัวจิ๋วนี่มันป่วนจริง เดี๋ยวถ้าสองตัวนี้เขาแบบว่าสัตว์อื่นมาแบบว่าโจมตีผมจะเข้าไปแจมนะเพื่อนๆ ผมจะไม่ไปคนเดียว <laughs> ผมจะรอคนเข้าไปเปิดให้ผมก่อน อยากได้ อยากได้ อยากได้ง่ำ อยากได้ง่ำ เอาไปหนึ่งง่ำ เหมือนเจ้า งูนี่มันจะป่วนมากๆเลย ผมไปช่วยเขาดีกว่า ขอคูโคนก่อน เฮ้ย เราอัพแล้ว มาอัน กลางแล้วกัน กระโดดไปเอามันเพื่อน ผมขึ้นไม่ได้อ่ะ เรามาช่วยแล้ว อ้าว เฮ้ย ผมอยากกัดเขาอ่ะ อยากกัดมากๆเลย ขอกัดทีนึง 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 เน้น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 ครับ เน้นเน้น <laughs> 900 ตาย ตาย ห้าวนะ กัดทีละ 900 <laughs> ตาย โอเค เราเป็นมิตร เราเป็นมิตรเพื่อน เราเป็นมิตร <laughs> อยากได้ อยากโดน โดนคาบไง เดี๋ยวรอก่อน ไอ้จระเข้สองตัวเนี่ย รอเลย รอเลย ทีต้องสักทีหน่อยละ เขายังอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวรอเขาอยู่คนเดียวผมจะไปลอง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ เขาหายไปแล้วอะ เราลองไปดูในน้ำดีไหม เฮ้ย เขายังอยู่ เขายังอยู่ เขาจะมา ขึ้นมา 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 อุ้ย มาสองตัว โอ้ หนึ่งหนึ่งดี หนึ่งดี หนึ่งหนึ่งดีน้อง เรารู้หรอกว่านายอยู่ในน้ำน่ะ นี่ไง เราก็เริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลย สร้างบ้านไงล่ะ <laughs> เออ สร้างบ้านเลย เฮ้ย ผมโดนแล้ว เอาดีก่อน เอาชีวิตรอด อุ้ย โห เขาวิ่งไวอ่ะ ผมโดนลุม ไม่นะ ตาย <laughs> โอ๊ย ผมกลายเป็นเนื้อ ให้จระเข้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับคลิปที่ผมทำนะครับ ส่วนตัวนะครับคิดว่าเจ้าจระเข้ที่มาใหม่เนี่ยเก่งกว่าเจ้า kendyll แน่ๆครับ เพราะว่าเจ้าจระเข้เนี่ยมีทั้ง skill เพิ่ม damage แล้วก็มีทั้ง skill คาบ ไหนจะเรื่องที่เลือดของเจ้าจระเข้เนี่ยเยอะอีก แต่เรื่อง stamina ต้องยกให้เจ้า kendyll นะครับ เพราะว่าเจ้า kendyll เนี่ยมี stamina ที่เยอะมากๆเลย แล้วก็การใช้ stamina เนี่ยในการพุ่งหรือว่าการโดดเนี่ยใช้น้อยมากๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับคลิปที่ผมทำนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกด Like ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย